ไอสัตว์รถก็ไม่มีใช้มึงดูดิ รถขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
เฮ้ยไอ้กาย
ครับพี่
มีรถปะกูไม่มี
รถโอเค
กดซับได้นะครับคนดูสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เฮียวันนี้ดวงโคตรซวยเลยเข้ามา แม่งซวยเหี้ย มันเบิกให้กู เฮ้ย ไอ้เหี้ยเจอแต่ละอย่างมึงดูมันเบิกรถให้กูขับ สภาพกูกูมาเฟียของเมืองนะเว้ยไอ้เหี้ย กูมาเฟียนะเว้ยไอ้สัตว์ มึงดูมาเฟียเอาแล้วถ้ากูโดนชนอีกนะ สภาพกูเป็นสุลต่านนะเว้ยเมืองวอตอะ
ขอตังค์สมทบทุนหน่อยค่ะ
เฮ้ยไม่มีครับเนี่ย
กับใคร
เอาดี
ชื่อ
ที่จะไปขายยาแก๊งเหรอ
ใช่ใช่รอคุณรอยมา
ชื่อ
ผมไปขายด้วย
ไม่มีครับเนี่ย
ผมเก็บรถเลยนะ
ไม่มีพิรุธเลยล่ะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีพิรุธเลยล่ะ
รถประมูลนะครับเนี่ย โอ ซี เหรอ
สวัสดีครับ
รถประมูล โอ ซี ป่ะครับ
ใช่ครับรถประมูลครับ
เอ่อช่วงที่คุณไม่อยู่ มันมันมันคุณส่งเพื่อนมาคนหนึ่งมันป่วนผมทุกวันทุกคืนไม่
ใครครับใครเอ่ย
มันบอกว่ามันเป็นเซียนพระตีไก่อะไรของมันก็ไม่รู้
ใครวะ
ก็ชื่อปัญญา
เฮ้ยผมเจอแล้ว ไอ้ปัญญานะ
แม่งอยู่กับผมทั้งวันทั้งคืน
ผมไม่รู้จัก
อะไรอ่ะ
ผมไม่รู้จักครับ
อ้าว
ทำไมมีอะไรอะพี่
ไม่มีไรเขาชวนผมไปเล่น
คือใครอะผมไม่รู้จักพี่
ปัญญาปัญญาเหรอ
ใช่ผมไม่รู้จักครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้หลังมามาคนพาให้รู้จัก
เอาเอาเหรอไม่ไม่ผมเคยเจอเขามาเขามาขายไวเบให้ผมอยู่แต่ผมไม่รู้อะครับว่าใครอะไรยังไงไงพี่
ไม่ที่ที่บอก
แล้วอย่าไปรู้จักเลย
ทำไมอะพี่
เกิน
รถผมอยู่นี่
คือใครอะครับพี่
คน
วิขอบคุณ
แถวนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนมา
ขอบคุณซับนะครับ
ให้ดู
ได้ครับพี่ทำไมเขาพูดถึงผมด้วยเหรอครับ
พูดดิ
ไปพูดอะไรอะแล้วเขารู้จักผมหมอ
เออไม่รู้เลย
พูดอะไรอะพี่
ไม่รู้มัน ต้องถามไอ้เกลพูดไอ้เกล
เอาไอ้เกลอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ไม่รู้แฮะ
ใช่เหรอพี่
ไอ้ดิ้งไอ้ดิ้งเกลอยู่ไหนดิ้ง
เกลยังไม่มาเอ้ยเกลมาแล้วแต่เกลไปแล้ว
มาแล้วไปแล้ว
เอ้ยทำไรพี่เกียร์
เกียร์มาลองรถประมูล โอ ซี มา
ใช่ประมูลมาใหม่
พี่ฟูไปไหนอ่ะ
ฟู่เหรอไม่รู้ไม่ค่อยมามั้งตีป้อม
เห็นไลฟ์ TikTok อยู่อยู่บ้านพี่เฟิร์สล่ะ
ฮะ
เอาเหรอใช่เหรอครับ
เออใช่ครับ
อ๋อใครวะไม่รู้จักอ่ะ
ชื่อเนยอ่ะพี่รู้จักพี่เฟิร์สไหม
ไม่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 ครับ
ไม่ไม่รู้จักเหรอ
ใช่ไม่รู้จักเลยครับ
โอเคโอเค
ทำไมอ่ะคือใครหรอเขาทำอะไร
เปล่าไม่มีอะไรครับหนูน่าจะจำผิดคนอะจำคนผิดอะ
บอลนะไปเลย
อ๋อเหรอ
เออ
เขาคือใครอ่ะเขาทำอะไรวะทำไมวะ
ไม่ไม่รู้เลยหนูจำผิด
อ๋อเขาไม่ได้สดใช่ป่ะเขาสดป่ะ
เขาสดไหมเหรอ
เออ
ไม่รู้เลยว่ะแต่สวยนะ
ใครสวย
สวยสะบัดเลยอะคนนั้นอะ
ใช่เหรอชอบเหรอ
พี่เล่นปะ
อืม
ชอบก็จีบดิ
โอเคพี่เล่นปะ
ก็แย่ละ
สิบสาม
เขามีแฟนยังอ่ะ
ไม่หนูไม่เห็น
ไม่รู้อ่ะเขามีหรือยังวะเขาเป็นแฟนกันหรือยังอ่ะพี่
ไม่รู้แล้วดูแล้วเหมาะไหมเหมาะไหม
ก็เหมาะอยู่
ได้พี่ได้
สวยเหรอ
อืม
อืมแล้วแบบอีกแล้วผู้ชายผู้ชายไม่หล่อเหรอ
ผู้ชายเหรอ
เออ
แต่ตอนนี้จนเหมือนกันโทษที
ทำไมเขามาเอาที่ผู้ชายคนนั้นวะ
พี่เล่นปะ
หืม
ฮะ
อะไรนะ
อ๋อเหมาะครับเหมาะ
ปะปะ
เหมาะเหมาะดีครับเหมาะดี
อืม
ไม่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 เทรดพี่ไม่เทรดไอเบิร์กอย่างเดียวพอ
ใช่ใช่ใช่เอาไปสิไป
โอเคโอเค
แต่ผมไม่มีของเล่นนะ
เหมาะเนอะ
ถ้าเจอโจ
เหมาะครับเหมาะเหมาะเหมาะดี
นี่เหล็กอยู่นี่
พี่เกียวเหมาะเลยล่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
อ๋อใช่ใช่ครับเดี๋ยวหนูไปทำงานละ
ไปไหนอะไปไหนอะ
อ๋อหนูจะไปวิ่งเล่นน่ะ
วิ่งเล่นไหนอะ
ความลับ
ขอไปดูด้วยดิว่าง
ไปดูไปดูไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะอ๋อเดี๋ยวนี้คืออ๋อโอเคเข้าใจแหละเรามันห่างเหินกันเรามันเรามันแบบไอเนี่ยไม่อยู่หลายวันแหละคงจะไม่ไม่เคารพกันอยู่แล้วกูรู้ก็รู้
ไม่ไปได้
ไม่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 ต้องพาไปก็ได้จริง
ๆไม่ใช่หนูจะแวะไปไปบ้านเพื่อนเฉยๆน่ะ
บ้านเพื่อนไหนอะ
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
บ้านเพื่อนอยู่ บี ซี
บ้านเพื่อนอ๋อไม่ใช่บ้านเพื่อนในนี่หรอเรียบด่วนหรอไม่ใช่ดิบ้านเพื่อนเกษตรอะ
ไม่มีนะตรงนั้นน่ะ
อ๋อเหรอมันอยู่ตรงไหน
หนูไม่ได้ไปอันนั้น
อ๋อ
หนูไป บี ซี หนูไปบ้าน บี ซี
ไปทำไมอ่ะ
มันมีคนมาจีบมิเกลไง
เอาเหรองั้นไปด้วยดิ
หนูพูดเล่นไม่มีคนจีบมิเกลหรอก
ไม่ ไม่ไม่ไม่กูไปด้วย
โอ้โห
ไม่มีอะไร
ไม่ไปด้วย
ปะพี่เกียร์พี่เกียร์ปะเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าพี่เกียร์ปะมีอะไรทำไหม
ไม่ จะไปบ้านบีซี
สวย
เร็วเร็วบ้านมันอยู่ไหนอะ บ้านอยู่ไหนนำไปเลย
โอ้พี่เกียร์จะขับทันเหรอ
ก็ขับช้าๆสิ
พี่ก็ขึ้นคันนี้สิ
อ่ะแล้วรถคันนี้ แล้วรถคันนี้
บ้านเขาอยู่ตรงโฮมโปรพี่เกียร์
โอ้โหเฮียกูขึ้นรถคันนั้นแหละไป
บอกแล้วว่าไกล
เอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวไปฝากรถก่อน ฮัลโหลครับฝากรถหน่อย
ไปไหนครับ
เดี๋ยวมา อย่าให้หายนะ
วันนี้แกงพี่ไม่ทำอะไรกันหรอ
กูไม่ได้เข้ามานานแล้วหลายวันแล้ว
ไปไหนล่ะ
อ๋อติดเอ่อไปตีคนอื่น
ลืมไงงานการไม่ทำ
ไม่ไม่ไม่จังหวะเมืองนอกไง
พี่บูนูโดเขาตบยับเลยล่ะ
อ้าวอ่อนเอง
โอ้ ทำไงอ่ะทีนะ
ใครตบอ่ะ
ตาเวีย
อ๋อเหรอ โอ้กูทำอะไรไม่ได้ว่ะ เพราะเขาไม่เอาไม่เล่นกับกู
มันต้องเล่นยังไงอ่ะ
ต้องเล่นยังไงไม่รู้ก็กูเขาไม่เล่นกับกูจะให้กูทำไงกูจะรู้ไหมล่ะต้องเล่นยังไงเออ
ไม่ใช่หมายถึงพวกหนูอ่ะ
ก็เล่นให้ได้เหมือนพวกกูสิ
เล่นไงวะ
อ้าวก็เล่นให้เหมือนพวกกู
สวยละ โอ้ยวันนี้เพื่อนๆหายไปหมดเลยอ่ะ เหงาสุด
ๆไปให้ไปวัดโซนก่อนไปวัดโซนก่อน ไปวัดโซนก่อน
ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไปวัดโซนก่อน วัดโซนเลี้ยวซ้ายไปสิ
นี่ไงขึ้นบนนี้ก็ได้พี่แกเออ โอ้ย มันมีอะไรอ่ะ
เออไปวัดโซนก่อน
แสดงว่ามีเรื่องมีราว ชัวร์
เพื่อนเพื่อนลากกูลนลางซ่อน
เอามูลอ่ะ
มีเดียไหม